สวัสดีครับ Thaiangler.tv ทีวีของนักตกปลาไทยครับ เป็นอีกหนึ่งปีแล้วนะครับที่งานมหกรรมแสดงสินค้าและจำหน่ายอุปกรณ์ตกปลา TFE นะครับได้เริ่มต้นขึ้น ปีนี้ TFE 2014 นะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในพร้อมๆกันครับเชิญครับ ตอนนี้นะครับท่ามกลางบรรยากาศของนักตกปลาที่มาชมงานนะครับโอ้โหอุ่นหนาฝาคั่งแล้วเข้ามาตลอดอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวเราไปแวะตามบูธต่างๆแล้วก็พูดคุยกับพี่ๆนะครับว่าเขาเตรียมอะไรมาสำหรับงานนี้กันบ้างนะครับ
นะครับกำหนดการเป็นฤกษ์อันเป็นมงคลแล้วนะครับ ขอกล่าวเปิดงาน TFE Thailand Fishing Expo ครั้งที่2นะครับณบัดนี้นะครับ
rapala นะครับที่กำลังรอลงวิธีการเปิดเท่านั้นเดี๋ยวเราจับฉลากแจกเลยทันที
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่แจ็คนะครับคุณจักรพันธ์พี่แจ็คสวัสดีครับ
สวัสดีครับนาบิ๊กสวัสดีครับ
โอ้โหนี่พี่แจ็คย้ายบ้านคุณลุงลัวลี่มานี่เลย
ก็ สืบเนื่องจากปีที่แล้วนะนักตกปลาหรือว่าแขกที่มา
ครับ
TFE เนี่ยเขาเรียกร้อง อยากมีมุมถ่ายรูปสวยๆ ปีที่แล้วก็ถือเหยื่อยักษ์อะไรมามันไม่เป็นระเบียบ
อ๋อ ครับครับครับ
ปีนี้ก็เลยเอามาจำลองให้กับนักตกปลาได้เห็นว่าบรรยากาศที่ห้องลุงโรลี่ที่ฟินแลนด์เนี่ย เป็นลักษณะอย่างเงี้ย
โอ้
เราก็เลยเอามาทำที่นี่ให้ทุกคนได้มานั่งถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกเปรียบเสมือนว่าเราไปที่ฟินแลนด์อะไรอย่างนั้นอ่ะ
ครับ เราย้ายฟินแลนด์มาไว้ที่นี่
ใช่ใช่ใช่แล้ว
อย่างนี้พี่แจ็คปีนี้เนี่ย
อ่ะ ครับ
rapala มีอะไรใหม่ๆที่เราจะมานำเสนอให้กับเพื่อนนักตกปลาบ้าง
โอ้เหยื่อเนี่ยนะเหยื่อมีอยู่2-3รุ่นนะครับเดี๋ยวนะบิ๊กต้องไปดูนะเหยื่อใหม่นะฮะแล้วตรงนี้ก็ได้นี่
ครับผม ครับ ใช่เนี่ย BX
ตัวใหม่เลยนะฮะนะฮะ BX นะฮะ Baza Extreme Series
Extreme ครับผม
แล้วก็นี้รุ่นใหม่
ครับ
นะฮะก็เหมือนกันเลยรุ่นใหม่พวกนี้คือเหยื่อใหม่ที่จะออกเร็วๆนี้
ครับผม
นะครับ
นี่เพื่อนๆนักตกปลาได้ใช้
หลังจากนั้นก็จะมีคันแล้วก็จะมีคันมีด้านนู้นเดี๋ยวตามไปดู
คัน ครับผม
เช่นคันชอ X คันไอ้ Rapala Finesse
โอ้โห
นะซึ่งนี้กำลังมาแรงนะฮะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ
นอกนั้นทั้งหมดก็จะมาโชว์นะฮะคันชาโดสตอมกุมูกุ
ครับ ครับผม
นะฮะ ทั้งหมดเลยเรามาวันนี้ให้ดู
อย่างนี้ใครที่มานี่ได้จับได้ลองถือ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ได้มีโอกาสเล่นเกมพี่แจ็คมีเกมอะไรอีก
โอ้โหเกมเยอะหลายรอบเอามาแจกทั้งใจแอนลัวทั้งของที่ระลึกมากมาย ต้องมาลงทะเบียนที่ข้างหน้านู้นนะฮะที่น้องเขาดูอยู่นะครับ
เต็มที่ ครับ
แล้วทั้งวันนั้นนะบิ๊กผมจะถือโอกาสนี้เปิดตัวรอก
ครับ
Daiwa ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะ Rapala เท่านั้น
ครับ
อยู่ด้านนู้น เดี๋ยวตามไป่ดู
ที ตรงดร.ริวนี่หรือเปล่า
ใช่ใช่ที่ดรเล่อยู่
งั้นเดี๋ยวผมไปหาดร.ริวแล้วไปคุยเรื่องรอกตัวนี้กับดร.ริวสักนิดนึง
เดี๋ยวเราตามไปดูที่นู่นนะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับพี่แจ็ค
โอเคครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ดร.ริวอยู่ข้างๆผมแล้ว
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไรไดว่ามีอะไรมาเฉพาะ rapala เมื่อกี้พี่แจ็คบอกแล้ว
เมื่อกี้เลยเห็นกันแป๊บๆนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า สำหรับปีหน้า Daiwa จะมีอะไรพิเศษออกมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ ไปเข้าไปดูกันไป
นี่ครับ
อ้าวโอ้โหนี่
นี่มาดูตัวนี้ตัวจริงนี่ครับนี่ตัวนี้เลยนะครับ
เฮ้ยวิทย์ที่ป้ายนี้เขียนไว้เท่าไหร่เนี่ย
ใช่ครับนี่เราเห็นไหมครับราคา รอกคุณภาพดีราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับราคา 1,000 XXX แว่วๆว่าน่าจะเป็นพันต้นๆด้วยนะ นี่ครับตัวนี้
แต่ว่ายังไม่วางตลาดนะ
ยังครับเป็นของตัวปีหน้าครับปี 2015 ครับ นะครับตัวนี้นี่ดูเฉพาะดีไซน์
อันนี้ prototype
อันนี้ prototype จริงๆแล้วอาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนิดหน่อย
มีสีสันอีก
ใช่ครับแต่ตัวนี้นี่ให้ดูเลย
เฮ้ยแอร์ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ครับเป็น air rotor ครับตอนนี้
แอร์โรเตอร์ด้วยเหรอ
ใช่ครับตัวนี้เป็น air rotor แล้วเฮียบิ๊กลองหมุนดู
ไหน
หมุนเฮียบิ๊กลองดู
โอ้โห นุ่มลื่นเบา
ใช่ครับรอกตัวละ1,000 กว่าบาททำได้ขนาดนี้
นี่ มาที่งานนี้มาลองจับมาลองหมุนแล้วก็มาดูใกล้ๆได้เห็นของจริง
ครับ ใช่ครับผม ใช่
ต้
ตัวนี้นี่ผมว่าปีหน้านี่ฮือฮาแน่นอน
องมาจับที่นี่เท่านั้นนะครับ
ครับ
เทสได้ที่บูธ rapala
เรามาดูตัวจริงกันแล้วมาสัมผัสกันนะครับว่ารอก ตัวละ1,000 กว่าบาทเดี๋ยวนี้เขาทำได้ขนาดนี้แล้ว Daiwa
เอามาเดี๋ยวมาดูที่นี้
ครับที่บูธ ครับใช่ครับ
ที่ rapala นี้เท่านั้น
ครับผม
เดินมานิดเดียวก็ถึงบูธ V-Bass แล้วก็ต้องเจอคนนี้ครับโปเต้หวัดดี
ครับสวัสดีครับน้องบิ๊กครับ
ไหนวันนี้ บูธ V-Bass โปเต้มีอะไรมาเป็นพระเอก
ผมเป็นนำคันรุ่นใหม่เข้ามา
ใหม่เลยนะ
ครับรุ่นล่าสุดเลยนะ
ชื่อรุ่น
จะเป็นฮามาชิครับ
ฮามาจิ
ครับมีทั้ง bait และ spin
อันนี้เน้นงานด้านไหน
Jigging ลงทะเล
jigging และในทะเล
แล้วก็ครับแล้วก็อัดปลาบึก
แอบกระซิบราคาสิ
ครับอยู่พันต้นๆครับ
พันต้น ได้คัน jigging
ก็ครับถึงก็2,000ปลายๆแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ
แล้วมีอะไรอีกนี่ถือมาสองอัน Extreme
ครับ
Angler
ครับ
โอ้โหที่ชื่อเข้ากับ
สองรุ่นนี้จะเป็นทั้งชุดคือลงซีดฟูจิไดฟูจิด้วย
ซีดฟูจิไกฟูจิอันนี้เท่าไหร่
นะครับ ครับผม เช่นกันครับราคาเหมือนกัน
พันต้นๆถึง 2,000
2,000 ปลายๆครับ
โอ้โห
มีทั้ง base และสปริง
แล้วลำหักลำโค่นเป็นยังไงโชว์ได้ไหม
อะไรนะครับ
ลำหักลำโค่นเป็นยังไง
อ๋อสบายสบายครับน้องบิ๊ก
ไหนไหนเอายัง
เอาเลยครับ
เอาเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
สบายครับตัวนี้
นี่ อย่างนี้สมชื่อฮามาจิเพราะว่าฮามาจินี่คืออินซีไอสำลีน้ำลึก
ครับ
สู้ได้สบายสบาย
สบายครับผม
โอ้แล้วก็มีหลายสเปคหลายขนาด
ใช่มี24 36 48แล้วก็60ให้เลือกเลย
ถึง 60เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้นี่ไม่ใช่แค่นี้แล้วนะปลาบึกก็ไม่เกี่ยงนะ
ใช่ครับ
โอ้นี่แหละครับมาดูได้ที่บูธ VBAS นะครับ
ครับ
อยู่กับพี่ต้นที่ปรึกษาด้านการตลาดของ Angler Liberation พี่ต้นหวัดดี
สวัสดีครับ
มีอะไรมาปีนี้ให้นักตกปลาได้ตื่นเต้นบ้าง
ปีนี้เนี่ยเรามีเปิดตัว Product
ครับ
ใหม่ของ St. Croix นะครับ ก็ ปกติ St. Croix เนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่าจะมีลักษณะรูปทรงค่อนข้างเป็นทางอเมริกัน
ครับ อเมริกัน
แล้วก็บางคนเราเรียกว่าคลาสสิกแต่บางคนอยากได้รูปทรงที่ทันสมัยมากขึ้น
ครับ
นะครับ St. Croix ก็เลยเปิดตัวคันรุ่นใหม่ออกมา 2 รุ่น ซึ่ง based on จากเราใช้ฐานจากฐานเดิมของรุ่น
ครับ
St. Croix ที่ขายดีอยู่แล้วก็คือ Triumph กับ Avid นะครับ
ครับ ไป
ปีนี้เราแนะนำ2ตัวก็คือ Triumph X กับ Avid X
โอ้โห
นะครับ 2 ตัวเลย
คือเพิ่มเข้าไปอีก
เพิ่มเข้าไปจากของเดิม
ศักยภาพที่เพิ่มคือ
main หลักจริงๆก็คือเรื่องของการดีไซน์
ครับ
มากกว่าเป็นหลักนะครับผม เพราะว่าจริงๆ เรื่อง performance ของทั้ง Triumph ทั้ง
ครับ
Avid เนี่ยเป็นอะไรที่ขึ้นชื่ออยู่แล้ว ไม่ว่าจะไปสู้กับชะโดหมายลกเรื่อง sensitivity
ใช่ ทั้ง sensitivity แรง power ของคันเบ็ดมา
ความทนทานมาครบอยู่แล้วเราแค่ปรับปรุงรูปร่างมันใหม่มากขึ้น
ใช่มาเต็ม
แล้วก็สำหรับคนที่ยังต้องการ
ครับ
นะครับ ความทันสมัยที่มากขึ้น modern ที่มากขึ้น
ครับ
เราเปิดตัวแบรนด์ใหม่อย่างเป็นทางการชื่อว่า Hardy Life
เหรอ
ครับผม
โอ้เป็นแบรนด์จาก
Hardy Life เป็นแบรนด์ของไต้หวันนะครับ จริงๆในตลาดของการทำคันเบ็ดของไต้หวันเนี่ยถ้าเกิดเราคนที่รู้เรื่องตลาดเนี่ยไต้หวันเป็นผู้ผลิตคันเบ็ดให้กับทั่วโลก
ครับ ใช่ ใช่ใช่
นะครับทั้งฝั่งอเมริกาฝั่งญี่ปุ่น
ครับ
หรือแม้กระทั่งฝั่ง Southeast Asia เนี่ยผลิตคันจากไต้หวันเยอะมาก
ครับ
และ ATO เนี่ยถือว่าเป็นคันผู้ผลิตคันเบ็ดเบอร์หนึ่งของไต้หวัน
ครับ ครับผม
เทคโนโลยีสูงมากนะทำให้กับคันของญี่ปุ่นหลาย ๆแบรนด์เลยนะครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้นปีนี้นี่คือที่เราเปิดตัว Hardy Life เนี่ย
ครับ
เป็นแบรนด์โดยตรงของทาง ATO ที่เขาใส่เทคโนโลยีมาเต็มที่
ครับ
และรูปทรงที่ทันสมัยด้วย
และก็เช่นเดิมเหมือนทุกครั้งแน่นอนทางควอนตัม
ทางควอนตัมปีนี้เนี่ยของใหม่จริงๆของควอนตัมเนี่ยเรายังจะเปิดตัวตอนประมาณปีหน้าต้นปีหน้า
ต้องข้ามปีก่อน
ต้องข้ามปีก่อน ตามทำนองครับ เปิดที่ของทุกปี เปิดตัวที่ ICAST ในอเมริกา
iCast
แล้วก็ปีใหม่เราจะเปิดตัวสินค้าใหม่ของควอนตัม
อ๋อครับผม
นะครับ เพราะงั้นหลักๆของเราตอนนี้เนี่ยเรางานนี้ที่เราเปิดตัว Triumph X Avid X
แล้วก็
แล้วก็ Hard Light
Hardy Light
Evolution
แล้วก็อย่าพลาดนะครับมาที่บูธนี้มีการจับฉลากซื้อของได้อะไรนะ
ซื้อของนะครับ ในงานนี้เราจะแจกคันเบ็ด2คันนะครับ
โอ้โห
ก็คือของใหม่เลย Triumph X แล้วก็ Avid X นะครับผม
อย่าพลาดเลยนะ
อย่าพลาดเลย
มางาน TFE 2014 แวะมาที่ Angler Liberation ของใหม่ก็มีของแจกก็มาก
ครับผม
แวะมาเถอะ
รถก็กระหน่ำด้วย
ลดการหนำอีกต่างหากอ่ะมาให้ได้นะครับขอบคุณพี่ต้นครับ
นะครับ ครับ ขอบคุณครับ
มาถึงบูธเพียว Fishing
ครับ
ก็เจอพี่ดำ
ครับ
แล้วพี่ป้อมกับพี่เอกผมไปไหนอ่ะ
อ๋อไปทานข้าวครับผม
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องพี่ดำละสิ
ครับผม
ไหนปีนี้เพียว Fishing มีอะไรมาเล่นที่งาน TFE บ้าง
ปีนี้มีเยอะครับจะเป็นสินค้าตัวแบบตัวดีๆตัวแพงๆแต่ว่า ปีนี้ก็คือเฉพาะงานนี้เท่านั้น
เรียกว่าเล่นสินค้าแถวบน
ใช่ครับ
แล้วมาเป็นราคาพิเศษป่ะ
เป็นราคาพิเศษครับ
โอ้โห
ถ้าคือแค่หมดงานนี้ปกติหมด
เห็นบอกว่าลด 50-70 เลย
ใช่ครับแต่ว่ามีจำนวนจำกัดนะครับ
หมดแค่ไหนแค่นั้น
มี แค่นั้นแค่ไหนแค่นั้นครับ
มาเร็วก็ได้มาช้าก็อด
ใช่ครับ อดครับผม
เพราะว่าพิเศษเฉพาะ TFE จริงๆ
ใช่ครับผม
แล้วฝั่งคันเบ็ดมีอะไรมาอีก
มีครับมีเป็นตัวที่น่าเล่นทั้งนั้นเลยครับที่อยู่ในท้องตลาดนะครับอยู่ในท้องตลาดทั้งนั้นเลย
อ๋อนี่ของที่อยู่ในตลาดเลยนะ
ใช่ครับอยู่ในท้องตลาดเลยครับ
อันนี้คือไม่ใช่แบบเอามาจากในคลังอะไรอย่างนี้
ไม่ครับไม่ครับ
อันนี้เอาที่อยู่ในตลาดนี่แหละแล้วมาลดกระหน่ำ
ครับ ครับผม ครับผม ยอมเสี่ยงครับโดนบ่นแต่ว่าเพื่อคืนความสุขให้กับนักตกปลาครับผม
คืนความสุขให้นักตกปลา แล้วเป็นการกระตุ้นตลาดตกปลาโดยรวม
ใช่ครับแต่พอจบนี่ผมโดนด่าแน่
ไม่มีใครว่าพี่ดำหรอกแม่นี่ครับพี่ดำแห่งเพียว
ครับผม
Fishing นะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณพี่ดำสวัสดีครับ
ครับผมครับครับ
สวัสดีพี่ต้น
โอ้สวัสดีครับผม
สีสันงดงาม
อ๋อ ก็ มันเป็นงานของสยามตระกูลที่ต้องทำให้เป็นสีสันสวยๆ เพื่อให้กับลูกค้าของเรานะครับผม
เน้นดีไซน์เลยนะพี่ต้น
เน้นดีไซน์ ปีนี้เรามีพิเศษด้วยนะ ลองดูอีกด้านหนึ่งครับ อีกด้านหนึ่งอีกด้านด้านหลัง
คือ มาด้านนี้โอ้โห
อันนี้จะเป็นตัวพิเศษ
ครับ
นะฮะทำเฉพาะในงานเราเท่านั้น ในงาน TFE เนี่ยมีเฉพาะไซส์ละ 50 ตัว
ครับ
ไซส์ 12 กรัม 50 ตัว แล้วก็ไซส์ 17 กรัม 50 ตัว
พิเศษแค่นี้เองเลยเหรอ
ครับหมดแล้วหมดเลยไม่ได้ทำขาย ตัวนี้ไม่ได้ทำขาย
แล้วก็ ไม่มีอีกแล้วนะ
ไม่ได้ทำขายฮะอันนี้ทำเป็นแบบเหมือนพิเศษเฉพาะในงาน
Limited Edition
ใช่ ถ้าเกิดงานหน้าก็อีกสีหนึ่งอะไรเงี้ยเฉพาะให้แฟนๆสยามสปูลเขารู้จัก
เชื่อไหมว่ามีคนสะสม ผมได้ยินได้ฟังมาอย่างนี้ แล้วก็ตอนนี้มีคนที่มาถามผมว่า
ครับ
Limited Edition สยามสปูนออกเมื่อไหร่ อันนี้คือหนึ่งใน
นี่ครับ limited
Limited Edition
ใช่ครับ
แล้วนอกจากลายพวก popper ล่ะพี่ต้น ผมแอบเห็นอะไรใหม่ๆ สองสามอย่าง
อะไรครับ
พวกคันเบ็ดหรือเปล่า
อ๋อพวกคันเบ็ดเหรอครับคันเบ็ดก็ อันนี้จะเป็นตัวรุ่นใหม่นะฮะเป็นรุ่นอะตอมนะครับ
ครับ อะตอม
เพิ่งจะเข้ามาเมื่อไม่นานนี้เองครับอะตอม ก็เป็นคันเบ็ดที่ เขาเรียกอะไรนะราคาย่อมเยานะครับคุณภาพดีนะครับไกด์เกยอะไรพวกนี้ส่งใหม่หมดเลย
ครับ แอบกระซิบได้ไหมราคาย่อมเยา
แอบกระซิบได้ไหมราคาย่อมเยามัน1,000 กว่าบาท
1XXX
1XXX นะลองมาชมดูนะครับสวยสำหรับวัยรุ่นนะครับ
โอ้โห แล้วดูชื่ออะตอมก็คือเน้นสายเล็กเกมเบา
ถูกต้องครับเน้นสายเล็กเกมเบางานดี
ซึ่งตอนนี้ตอบโจทย์เลยนะคันพวกนี้นะ
ครับผมสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะ อยากจะเริ่มตีเหยื่อปลอมนะฮะทุกสิ่งอย่างเนี่ยเราจัดเตรียมไว้ให้หมดแล้วนะครับ
ครับ คือมาลองจับลองดู
ลองจับลองเล่นไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากัน
feeling มาลองจับแท้ๆ
ครับผม
ที่งาน TFE นะครับเซ็นทรัลบางนา ชั้นใต้ดินที่บางนาฮอลล์
ใช่ครับผมเฉพาะงานนี้เท่านั้น
ต้องมาให้ได้ ต้องมาให้ได้
<laughs> ครับผม
ขอบคุณครับพี่ต้น
สวัสดีครับ
เหยื่อจิกกิ๊กกิ๊ก ครับ คันเยี่ยม มะเฟืองไม่ใช่แล้วปีนี้ไม่ใช่มะเฟืองแล้ว เจ้าตัวไม่อยู่แล้วเจ้าตัวเดินออกไปแล้ว
แล้วก็ของทุกแบรนด์นะคะมีทุกแบรนด์
ไหนอะไรวะ ดวกฟอก
รา
ไหนคือดวกฟอก
ด้วย
ครับ
นะคะก็แวะเวียน
นี่ดวกฟอก
เข้าไปช็อปได้เลยนะคะ
ดู
ที่มากนะคะเพราะว่าซื้ออยู่ตรงหน้า KFC นะคะก็ลงมาเรื่อยๆซ้ายมือให้สังเกตล็อกแรกค่ะนะคะล็อกแรกคนที่สามนะคะ
ตีปลาครับ
ร้อยแล้ว ที่ออก
สวัสดีครับ นี่ก็ทำเสื้อสวยคนนี้ ดู เอ็กซ์ซูก้า
บอร์ดนี้จะเป็นรับผลิต พี่โกแล้วก็นายเอ็กซ์ ครับ
ม่วนอยู่เลยเนี่ย ม่วนอยู่เลยเนี่ยดูสิ ขายดีจนไม่มีเวลาเงยหน้ามอง ตอนนี้ก็อยู่กับท่านประธานนะครับลุงโอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เบคครับ
โอ้โห อุ่นหนาฝาคั่ง
ครับ
ทั้งผู้ประกอบการ
ครับ
ทั้งร้านค้าและก็นักตกปลา
ครับผม ครับผม
เข้ามากันอย่างคลึก
โอ้เยอะมากครับก็จริงๆแล้ว เราก็ปลื้มนะเป็นผู้จัดที่ปลื้มมากครับแล้ววันนี้เป็นวันธรรมดาด้วยนะครับแล้วคน
ครับ นี่วันแรกเองนะ
วันแรกแล้วเป็นวันธรรมดาไม่ใช่วัน long weekend คือพรุ่งนี้นะเป็นวันที่5แต่มาวันที่วันแรกเลยนะครับคนมหาศาลนะครับเยอะมากๆผมได้ข่าวบางบูธเติมของกันมาแล้ว
นั่น
เติมของกันเข้ามาแล้วนะครับท่านนะครับที่จะมางานนี้นะครับยังเหลืออีก3วันนะอีก3วันแต่ละวันเนี่ยผมเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่าแต่ละบูธเนี่ยเขาต้องเติมของเข้ามาตลอดนะครับ
ครับ
แต่ของก็มีวันหมดนะครับนะฮะ ท่านอย่าช้านะครับอย่าช้าต้องรีบมานะครับช้าหมดจริงๆเพราะผมดูแล้วการเติมแต่ละวันเนี่ยเขามี
ครับ
limit นะฮะปีนี้ผมดูแล้วแต่ละบูธเซลล์จริงๆนะครับเซลล์มากๆไม่ใช่เฉพาะว่า
ครับ
ผู้ใช้อย่างเดียวนะครับร้านค้าไม่ควรพลาดงานนี้นะครับซื้อเอาไปกำไรปลายปีนะครับอย่างบูธลุงโอครับ
ครับ ครับ
บางอย่างที่ขายโละขาดทุนกันเลยนะครับนะฮะหลายๆบูธที่ขายขาดทุนเพราะว่าโละสต็อกออกไปนะครับ
ครับ โหน่าสนุกจริงๆ
อย่าลืม นะน่าอย่าลืมนะ
อย่าพลาดนะครับต้องมาให้ได้นะครับกับงาน
ครับผม
TFE 2014 ที่เซ็นทรัลบางนาแห่งนี้นะครับ
ครับผมนะเชิญครับสวัสดีครับ
และที่สำคัญที่สุดนะครับในงาน Thailand Fishing Expo 2014 ปีนี้ Thai-Angler นะครับมาเปิดมุมเล็กๆนะครับ ขายเสื้อที่ระลึกนะครับแล้วก็เหยื่อที่ระลึกให้กับเพื่อนๆนะครับแฟนๆชาว Thai-Angler ด้วย แวะมาให้ได้นะครับกับงาน Thailand Fishing Expo 2014 สำหรับรายงานข่าวครั้งนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ